การอบต้นไม้แต่ละฤดูกาลก็มีส่วนสำคัญค่ะ ฤดูฝน พฤษภาคมถึงสิงหาคม ช่วงนี้คือเวลาทองของการอบต้นไม้ค่ะ อากาศอบอุ่น ความชื้นสูงแต่ไม่ร้อนจัด เหมาะมากสำหรับฟื้นฟูต้นไม้หรือเพาะชำใหม่ๆ ต้นจะฟื้นเร็ว รากใหม่เดินดี วางไว้ในที่แสงรำไรสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใต้สแลนหรือชายคาจะดีที่สุดค่ะ ฤดูร้อน มีนาคมถึงพฤษภาคม ฤดูนี้อบได้แต่ต้องระวังมาก เพราะถุงอาจร้อนจัดจนถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา ถ้าจะอบช่วงนี้ให้ใช้ถุงบางหรือโปร่ง วางในที่ร่มเย็นลมผ่านได้ดี เจาะรูระบายอากาศหรือเปิดถุงวันละ สองถึงสาม ครั้ง ห้ามตั้งกลางแดดเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นต้นจะสุกในถุงได้เลยค่ะ ปลายฝนถึงต้นหนาว กันยายนถึงพฤศจิกายน ช่วงนี้ก็ดีมากสำหรับการอบฟื้นต้นที่เพิ่งย้ายปลูก อากาศไม่ร้อน ความชื้นยังสูง แต่ควรระวังน้ำฝนสาดเข้าถุง เพราะอาจทำให้แฉะและเกิดเชื้อราได้ค่ะ ฤดูหนาว ธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ถ้าเป็นไม้เมืองหนาวหรือไม้พักตัว ช่วงนี้อบได้ดีเลย เพราะอากาศเย็นและแห้ง การอบจะช่วยกักความชื้นไว้ แต่ถ้าเป็นไม้ร้อนอย่างมะม่วงหรือฝรั่งต้องระวังรากอับนะคะ ถ้าจำเป็นต้องอบให้ทำตอนเย็นหรือเช้ามืด ใช้ถุงใส่บางๆ และวางในที่ร่มโปร่งลมผ่านได้ค่ะ